โอเควันนี้นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่อง P1250 กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Zone4 อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ DK ปักษานะครับวันนี้ก็จะพาไปรับชมสำหรับเซตใหม่นะครับผมคล้ายๆโฮลี่นะเป็นเซตใหม่ที่เพิ่งเข้ามานั้นเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะสวยและเท่มากเดี๋ยววันนี้เราไปดูนะครับผมก็เมื่อกี้ DK แกพาไปลงเกฟ4นะแต่ รอบนี้คือแกมาลงเกฟ3นะเพื่อนๆก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ มาดู3คนนะอันนี้อาจจะไม่ได้4จอนะเพราะว่าเมื่อกี้มี CCE Patrick อยู่ด้วยนะแกก็ออกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับคนอาจจะไม่ครบแต่ว่าไม่เป็นไร มัน E ขึ้นเลยแต่ มัน E ขึ้นเลยปุ๊บไอตัวที่มันอยู่ยังไม่โดน E อ่ะมันก็จะมีโอกาสที่จะโดน E ตอนยกด้วย พูดง่ายๆถ้ามันเดินมาใกล้ๆหลังจากแบบกด E ไปแล้วนะมันก็โดนยกขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพราะมันเหมือนมันจะมีเอฟเฟกต์แบบ ระเบิด3ทีถูกปะแบบ ดึงขึ้นมาก่อน3ครั้งดูนะ1 2 3เห็นปะมันเป็นจังหวะที่ดึง monster เท่าที่ผมดูนะเอา DK แกนี่ทำไมวะ อ่ะมาใกล้ห้องบอสแล้วเพื่อนๆเอา DK ไปไหน DK DK ไปไหนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นจังหวะที่มัน ขึ้นลอยขึ้นอยู่ข้างบนมันก็จะแบบ1 2 3ก็เป็นการเหมือนแบบดูด monster เข้ามาใกล้ตัวไอ้เขาเรียกไงวะดูดขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วมันก็จะระเบิดทีเดียว ประมาณนี้เท่าที่ผมเห็นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ้งโอ้โห พอดีเป๊ะเลย คือ มันดีมากเลยว่ะเฮ้ย สายฟาร์มก็น่าใช้งานเหมือนกันนะคือเหมือนกับว่ามันยกขึ้นไปข้างบนใช่ป่ะเมื่อกี้เนี่ยมันยกตัวไอ้ลูกน้องมันขึ้นตอนระเบิดมันระเบิดพอดีเลยเชี่ย โคตรเวอร์เลยแต่ไม่รู้ว่า DK แกใส่ของอะไรนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาให้ผมดูนะให้ดูตัว เขาอาจจะมารีวิวชุดอย่างเดียวนะครับ มาดูห้องโจ๊กกันบ้างครับผมเผื่อใครอยากเห็นตอนห้องโจ๊กเป็นไงบ้างเล่นยังไง ที่จริงอะกด E ได้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะปึ้งปึ้งปึ้งมันดูดขึ้นมาเลยครับ ถ้ามันมาโดนตรงตอนที่มันดูดอะเขาเรียกว่าดูดป่ะวะเรียกผมชอบเรียกใช้คำว่าดูดด้วย <laughs> มันเหมือนดูด3ทีอะถ้า มันมีตัวมอนเดินเข้ามาใกล้ๆก็คือมันจะดูดขึ้นมาข้างบนเลย โกงเหมือนกันนะถือว่าเซตเท่ดี สีทองสวยมากเลยอยากได้ปีกอย่างเดียว <laughs> โอเคทุกคนประมาณนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม
You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe.
Just tell me that I can.